เอ๊
เฟิร์สเฟิร์ส
โชว์เลย
มันไม่เข้าหรอกพี่ แต่ผมอะ
ต้องบอกว่าเข้าสิ
ประเด็นมันมืด
นึกว่าเอาของจริงมา
ผมให้ดูข้างหลังก่อนได้ไหม
ไหน
สวัสดีครับ หาลูกกันแล้วหนึ่ง
ไหนสิเร็ว รอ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 
ไปดูจริงปะเนี่ย
เย้
เอาแล้วนะ
นึกว่าเอาตัวจริงมา
ไหนนะครับ เอาซื้อได้เอาซื้อได้ครับ หนึ่งสองไป
เห็นอะไร เห็นแต่แดงๆแต่ไม่รู้อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เห็นแต่แดง
ผมอยู่ทีมสีอะไร
แดง
มันก็ต้องแดงนั่นแหละคือตอนนี้
แดงเลือดลงแดงชาติแดง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มีลงไอจีเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไล่นะไล่นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค
ดูปะเนี่ยดูปะเนี่ย
ดูดิ
ดูเร็ว
เฮ้ย
เห็นแต่ข้างหลังอ่ะ ข้างหน้าไม่เห็นเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่สนใจ
ข้างหน้า
ต่อให้ไม่มีอะไรก็ตามตอนนี้
ข้างหน้าล่ะ
หน้าหน้านะ
ไม่เห็นข้างหน้าเห็นแต่ข้างหลัง
ได้
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
หาเลย
เอามาดูทางนี้ด้วย
ทำอะไร คิดนานไหม
มาเล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียว
คิดนานไหม
เออนี่แหละหน้าหน้า
คิดนานไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ย สวยสวย
ปีที่แล้วก็เฟี้ยวแต่ปีนี้เฟี้ยวกว่าเพราะปีนี้เฟี้ยวกว่า ปีนี้เฟี้ยวกว่า เอ่อ เออแต่ว่าก็ เออ เออแล้วแล้วได้กันเมื่อไหร่อ่ะ
ได้มาที่ยี่สิบเก้า
จริงป่ะ ไปรอลุ้นแล้วกันนะว่าเฉดสีไหนอ่ะเพราะใน เพราะในมือถือก็ดูสี
ยิงเข้าไหมล่ะปีเนี้ย
ครับพี่
แล้วปีนี้จะยิงเข้าหรือเปล่า
ปีนี้จะยิงเข้าไหม คือจริงๆอ่ะปีนี้ผม
อย่าคาดหวังเหมือนเดิมเนาะ
คือตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะผมเพิ่งนัดซ้อมไปวันจันทร์แต่ว่าไม่ว่างละตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะ นัดซ้อมแบบคือเดี๋ยวผมมันต้องไปซ้อมกับทีมที่ที่ช่องสามเตะใช่ไหม
อ่า
อ่าหน้านัดพี่เกมไปละเดี๋ยวไปบอกว่าพี่เกมแบบว่าพี่แบบว่าเดี๋ยว train ผมหน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมอ่ะก็จะไป train เองส่วนตัวเพราะว่าปีนี้ผมตั้งใจแล้วว่าผมอ่ะจะยิงให้ได้ในใน
อ่า
ห้าลูก
เกม ใช่ ผมจะทำให้ทุกคนภูมิใจ
ทำให้ทุกคนภูมิใจ
อืม
ไม่แต่ผมก็คิดงี้ทุกปี
สิบปีภูมิใจที
แต่แต่มีคนเขา